ครับผม
มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ผมร่วมงานวันนี้
ร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ร่วมงานวันนี้ก็ดีใจมากครับผมที่ได้มา Happy Birthday Nine Entertainment ยี่สิบเอ็ด ปีครับผมก็เตรียมโชว์กันมาด้วยแล้วก็แต่งตัวกันมาเต็มยศเลยครับ
ครับผม
เป็นใครเป็นไงคะวันนี้โชว์ทั้งโชว์ทั้งความร้อนเอาทีเดียวเลย
ก็จริงๆเราก็มีความคุ้นชินกับความร้อนมาพอสมควรแต่วันนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนพิเศษนะครับผม
<laughs>
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันไม่รู้ว่าเสื้อผ้าเรา
แฟนๆฮอตหรือเปล่า
หรือว่าแฟนๆฮอตหรือพี่ๆฮอตหรือเปล่า
หรือว่าอาจจะเป็นเรา
หรืออาจจะเป็นเราไม่รู้
แฟนๆก็แฟนๆก็ยังมารอเดี๋ยวแน่นมารอเราตั้งแต่เช้าเหมือนเดิม
ครับผม โอ้ยก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับครับอะไรแต่ว่า
เอ้ย กับสัปดาห์
เมื่อกี้เสียงเมื่อกี้เสียงกรี๊ดดังมาก
เป็นปีเป็นปีเป็นปีแรกหรือเปล่าคะที่ได้มาร่วมงาน Nine Entertain
เป็น
จริงๆจริงๆมีปีที่แล้วที่พวกเรามาเข้าร่วมครับ แต่ว่าเป็นปีนี้เป็นปีแรกเลยที่พวกเราแบบว่ามาขึ้นโชว์ใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างความรู้สึกปีแรกมันต่างจากปีที่แล้วบ้างไหมคะ
เอาอันแรกเลยก็อากาศครับ <laughs> แต่ว่าแต่ความรู้สึกความยินดียังเหมือนเดิมครับผมแบบว่าเรารู้สึกยินดีทุกครั้งที่ Nine Entertainment แบบมีการจัด Happy Birthday ทุกๆปีครับผมเพราะว่าเหมือนทาง Nine Entertainment ก็ชวนพวกเรามาร่วมแสดงความยินดีอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นเกียรติกับพวกเรา PERSES มากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
อยากให้ PERSES อวยพร ยี่สิบเอ็ด ปีนิดนึง
ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว
Yes
ไป
ฮะผมเหรอโอเค
เออ
ครับผมก็ยินดีด้วยนะครับ Nine Entertain ที่ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับก็ขอให้มีปีที่ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น นะครับเพราะว่าอยากบอกว่า Nine Entertain เป็นสื่อที่มีคุณภาพแล้วก็ผลิตแต่สิ่งดีๆออกมาให้พวกเราได้ดูกันจริงๆนะครับก็ขอให้ Nine Entertain มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ มีแต่สิ่งดีๆออกมาให้พวกเรานะครับผมครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้เราก็คือแต่งเป็นผีบ่อยเลยใช่ไหมเพิ่งจะผ่านฮาโลวีนมาสอง
ครับ
stage ป่ะคะ
ครับผม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะแล้ววันนี้เราจะไปฮาโลวีนที่ไหน
วันนี้จะไปฮาโลวีนที่ไหนล่ะฮะ
วันนี้จริงๆเรามีกลับไปทำงานที่ตึกต่อฮะ ครับแต่ว่าหลังจากทำงานก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าร่างกายเราจะเป็นยังไงบ้างครับผมก็ต้องรอดูอีกทีครับ
แต่แฟนๆอาจจะรอปาร์ตี้ฮาโลวีนของเราหรือเปล่ามีนัดแฟนๆไลฟ์อะไรไหม PERSES
อ๋อเมื่อวานเราเพิ่งมีไลฟ์นะครับเป็น
ใช่
Beautiful Life ครับผมก็ recap เหมือนแบบ เอ็ม วี แล้วก็ recap ความรู้สึกของทุกคนว่าแบบว่าเอ้ยช่วงเวลาที่ผ่านมามีช่วงเวลาที่สวยงามอะไรบ้างเลยครับ
แล้วก็มีการประกาศผู้โชคดี สิบ คนครับผมว่าจะได้มาวิดีโอคอลมาร่วมกิจกรรมกับเราครับผม Yes
แล้วเอ่อช่วงนี้ค่ะเรามีแบบว่าเดี๋ยวจะมีงานอะไรอีกบ้างไหมเอ่ย
ครับ
ครับ
ก็เป็นงาน festival ช่วงสิ้นปีเลยครับ ที่แบบเราคือมี Monster มีเชียงใหญ่ แล้วก็มี Big Mountain ด้วยอะไรอย่างงี้ครับ ก็
Debut Stage with
อ่า
Debut Stage วิสด้วยที่เราจะไปขอนแก่นกับชลบุรีครับยัง
ใช่
ใช่ครับ
ไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับ
เมื่อกี้KRITTINบอกว่าเดี๋ยวกลับไปทำงานต่อมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆหรือเปล่ามีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับ
เฮ้ยคุณพี่ถามเรื่องโปรเจกต์เก่งมากเลยนะครับ
สบายสบาย
<laughs> ก็เดี๋ยวรอติดตามดีกว่าฮะครับ
แต่ว่ามีแน่นอนใช่ไหมคะ
มีมีแน่นะเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีปล่อยเป็นโปรเจกต์ของ Festive ครับของทาง จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับก็เราจะได้ร่วมกับ
ไปรอดูนะครับผม
ครับผมอ่ะ
ไม่นิดนึงดิร่วมกับใครแบบวงก ไหนเป็นใครผู้หญิงหรือบ้าง
เป็นเป็นคนที่ทุกๆคนรู้จัก แบบล้นหลามมากๆอยู่แล้วครับ แล้วก็ผมว่าเซอร์ไพรส์แน่ๆเพราะพวกผมเองก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนรู้
พี่เบิร์ดหรือเปล่า
พี่เบิร์ดเหรอครับ
อาจจะอาจจะคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยมารวมกันได้ยังไง
เออใช่ครับผมเป็นคนที่ไม่น่ามาเจอกันเลยครับใช่ครับ
แล้วไม่น่าจะมาเจอกันแสดงว่าเป็นคนละสายหรือว่าอยู่ในแกรมมี่เรา
คนไม่น่ามาเจอกัน
ต้องรอดูครับต้องรอดู
ต้องรอดูครับ
ว่าไงนะเนใครนะเน ใครนะใครนะ
อะไรนะครับ
เขาบอกให้เน spoil
spoil เหรอครับ ก็จริงๆ พวกเราไม่ได้มาคนเดียว เพราะเรามากันห้าคนแล้วก็มีพี่ๆอีกครับผม ใช่ อันนี้คือ spoil
เหมือนทางค่ายเขายังไม่บอกใช่ไหมคะว่ายังไม่ยังไม่ให้พูดอะไรมาก
คือคือทางทางบริษัทยังไม่ประกาศออกมาเลยครับ
จะพูดอะไรมากไม่ได้
ใช่
ใช่โอ้โหก็ไม่ทำอะไรครับ
แต่ว่าเราอะรู้แล้วใช่ไหม
ใช่
รู้แล้วครับรู้แล้วครับ
ตอนไปถ่ายมาเรียบร้อยครับ
เป็นตำนานหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
ตำนานหรือเปล่าคนนี้เป็นตำนานหรือเปล่า
เราไม่นานครับเดี๋ยวเปื่อย
ผม ไม่น่าครับ
<laughs>
ผู้หญิงผู้ชาย
เป็นคนครับ แน่นอน
แต่ว่าใกล้บอกไม่ได้เหรอ
ผมว่าเพศไม่สำคัญครับสำคัญที่ เรามีความสุขกับชีวิตหรือเปล่าใช่ครับ
จิตใจครับ จริงครับ
แกมมี่ใช่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ
เป็นเรื่องของฮาโลวีน
ครับผม
ใช่ครับ
อ่า
พูดอะไรครับเนี่ย
เมื่อไหร่คะเมื่อไหร่ใกล้แค่ไหน
แต่ว่าใกล้แล้วใช่ไหมคะ
อีกไม่นานเกินรอครับผม
เดือน ครับผม
ระบุวันได้ได้ยังคะว่าช่วงไหนอะไรยังไง
ไม่เกินปีนี้ฮะ
ปีนี้เหลือแค่สองเดือนเองครับผม
แค่เลยสองเดือนนะ
เดือนหน้า
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวต้องหมุนสักทีต้องเอา
ครับ
ครับผม
ให้ได้โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก่อนก่อนที่เพลงใหม่จะมา
PERSES กล้องนี้นะคะ